สวัสดียามแรงครับผม ตอนนี้ท่านอยู่กับคนบนดอย Channel บ้านๆสไตล์เจ้าเหนือครับ วันนี้นะครับ คนบนดอยก็ได้รับของฝากอีกแล้วนะครับ สองกองใหญ่ๆเลยทีเดียวครับ นี่ครับสองกองใหญ่ๆเลยครับ ส่งมาจากโชคชัยศรีนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับ โชคชัยศรีขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ของขวัญ
โอ้โห ได้ยินว่ามีเอาเดี๋ยวไปเหวี่ยงไปโดนกล้อง
ไม่โดนหรอก รู้อยู่
แกะแบบนี้ก็ได้ แกะไม่ได้มีแงบมาครับ
มีดอะ มีดเอามา
แกะทีละกล่องครับเอาคุณผู้แกะกล่องนั้นไป
ต้องใช้มีดไหมเนี่ย ตรงไหน
แกะกล่องนู้นเลย แกะรอไว้ก่อนครับ อันนี้เขาแกะกล่องใหญ่นะครับ
โอ้ โอ้โอ้โอ้อะไร
อันดับแรก
แกะไม่ได้
มี หมวกครับ หมวกสีฟ้าครับ Amazing Thailand ครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับผม
สวยมาก
สีฟ้าครับ สีฟ้านี่
<laughs> สำหรับน้องหรือเปล่า
<laughs> สุดยอดครับ หมวก Amazing Thailand ครับ อันนี้ก็เป็น Amazing Thailand อีกแล้ว อันนี้คืออย่างครับ คืออะไรครับเนี่ย เอาจะพูดดูสิ
แกะออกมาดูก่อน
โอ้อันนี้เป็น จ้องครับ จ้องครับ อ๋อ
Amazing Thailand
ที่พี่เจี๊ยบบอกว่า เวลาฝนตกก็กางจ้องก็จะพูดไปเก็บผักนะครับ อันนี้ เป็นจ้องแบบพับครับ
โอ้
อ๋อ นี่เป็นปอกครับ ปอก
คืออะไรอ่ะ มันเป็นผ้า พันคอหรือเปล่า
อะไร ใช่ไหม
ลายสวยดีอ่ะ
อ๋อทำไมมันไม่กลางอ่ะ
<laughs> กางไม่เป็นหรือเปล่า
ร่มไม่กลางครับ เดี๋ยวกันเนอะ อ๋อเดี๋ยวกลางจ้องมาจ้างครับ เดี๋ยวเขาติดอะไรอย่างในของคนรู้นะ <laughs>
รู้
รู้ก็ไปว่าเสียหายชำรุดเสียหายครับ
หรือพัง
โอ้ได้แล้วครับ สุดยอดครับ เอาชมพู่ยกกล้องขึ้นหน่อย
โอ้
ไม่เห็นจ้องหน่อยแล้ว ยกกล้องให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
แทนไม่ได้อะเนี่ย
ไม่เอายกกล้องขึ้น ยกกล้องขึ้นถอยหลังไป นี่ครับ นี่ครับ จ้องครับ สุดยอด
ดูตามันอะ
นี่สุดยอด
หันมานี่
ตาอะไรเอ่ย
Amazing Thailand
โอ้ Amazing Thailand อีกแล้วครับ นี่อ้าว
เป็นคำว่าโอ้
โอเค ต่อไปก็จะเป็น ตุ๊กตาครับ อันนี้เขียนว่าอะไรอ่ะ
สุก สุกอะไรไม่รู้
อะไรเนี่ย
<laughs> อ่านไม่ออก แม่ อันนี้อ่านว่าอย่าง
สุขิริแต่ว่าเป็นตาของททท.ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
SUK
อันนี้
ว่าสุขใจ
สุขใจสุขใจครับพอดี
<laughs> สุกี้ สุขใจ
สุขใจสุขใจอ่าน
อ่านได้คำหนึ่งสุข โอ้ยแกะตรงนี้ก่อน
สุขใจนะครับเป็นตุ๊ก นี่
ตุ๊กตาพวงกุญแจ
ตุ๊กตาของททท.ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ปอ
อันนี้เป็นปากกาครับปากกาเหมือนกันครับนี่
ปากกามาอย่างนะ
ครับนี่กล่องนะครับนี่กล่อง ก็เป็นปากกาสวยงามเลยทีเดียวครับนี่
โอ้
นะแกะให้ดูครับ ปากกาลูกลื่นนะ สุดยอดครับ อ้าวต่อไปเป็นอะไรอย่างครับนี่
นี่ก็ปากกา
อันนั้นเป็นปากกาพ่อแกะแล้ว อันนี้เป็นอะไรครับ
กระติกน้ำร้อนใช่ไหม
โอ้ว้าว กระติกน้ำร้อนครับ Amazing Thailand ใช่หรือเปล่า
<laughs> อันนี้สีเดือนเลย
โอ้โหสุดยอดครับใช่จริงด้วยครับเอาไว้เก็บน้ำร้อนชงกาแฟครับ นะครับคุณสาวมาช่วยกันอ่านหน่อยนี่สุดยอดครับ
อ่านไม่ออก
พอดีพี่เจี๊ยบ เขาอยู่
Amazing Thailand
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับส่งมาผมสุดยอดครับ
ดูหน่อย เก็บความร้อนได้ดีนะเนี่ย
ต่อไปเป็นนี่ครับเป็นเสื้อครับผม เป็นเสื้อครับ
เฉากล้วยมาด้วย
เป็นเสื้อครับเสื้อ
อย่าพึ่ง
นี่เป็นเสื้อของททท.เช่นเดิมครับสุดยอดครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เลยนะครับสุดยอด
เย้ นี่อีกตัวหนึ่ง
ต่อไปครับเป็นเสื้อดำครับผมเสื้อดำโอ้เดี๋ยวใจเย็นครับ ทีละอันครับทีละช็อตครับ ทีละช็อตครับผม
ขอปากกา
กองกระบอกใหญ่แต่ว่าอัดแน่นมาของ นี่ครับมีของเยอะมากครับ นี่ครับเป็นเสื้อ เอาอ่านหนะครับ
มาราธอน Amazing Thailand นี่ไง
เอาไม่ใช่แรงด้านหลัง
และน่าอ่านว่าอะไร
เอาอ่านเร็วครับทีมงาน
มาราธอน 2017 Thailand 2017 เย่
นะก็ท่านผู้ชมอ่านเอาเองแล้วครับ
อ่านได้นิดเดียว
อันนี้ด้านหลังก็เป็น Amazing Thailand ครับโอ้เสื้อจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับสุดยอดครับ ใส่เลยไหม โอ้โหครับ โอ้ใส่พอดีแล้วครับพี่เจี๊ยบขอบคุณมากครับ นี่แค่กล่องแรกนะครับสุดยอด
กองถัดมา
กล่องถัดมาครับ อันดับแรกเลยนี่
โอ้นี่มัน
ถูกใจชมพู่แน่นอนเดี๋ยวก่อน
<laughs>
นี่
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา เขาเรียกอะไร มัสคอตอะไรหรือเปล่านี่เป็นของททท.เหมือนกันครับสุดยอด นี่อันนี้ให้น้องชมพู่ครับ
เย่
รับมอบหน่อยเอาไปครับขอบคุณ ขอบคุณทางททท.แล้วก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบ
ก็ พี่เจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบ
เรียกพี่สิอย่าเรียกป้า
โอ้แล้วนี่ครับนี่เยี่ยมๆหน่อยนี่ อันนี้ดูชัดๆครับ อันนี้เป็นดินของพ่อครับ ของพระเจ้าอยู่หัวเฮาครับ สุดยอดครับ โอ้ อันนี้ผมจะเก็บไว้บนหิ้งพระเลยนะครับ เก็บไว้เลย ต่อไปอันนี้คืออะไรเอ่ย
กระโปรง
ไม่รู้เหมือนกันปักเลื่อมเต็มไปหมดเลยแต่มันเหมือนลายโดเรมอน
ไม่นะ
ใช่ไหมคล้ายๆลายโดเรมอนนะ ช่วยแกะนะครับทีมงานครับ อันนี้นี่ปักตรงนี้เลย
แกะไม่เป็น
นี่
โอ้มีสองอัน
โอ้มีสองตัวครับผม นี่
กระโปรง หรือเปล่า ไหนมา
โอ้โหเซ็นเซอร์กล้องร้อนแล้วว่ารีบรีวิว โอ้ตอนนี้เต็มไปหมดเลยครับ
กางเกง
เสื้อกางเกง
เป็นเสื้อครับเอานี่น่าจะไซส์ชมพู่หรือเปล่า
<laughs> ใช่แล้ว
ใช่เหรอ
อันนี้เป็นของอะไรเนี่ย
จะไปซิ่งไทยแลนด์หรือเปล่า
ไม่ใช่ ของทททนะเป็น
โอเค ชมพู่ได้หนึ่งชุด
นี่ สวยมากครับขอบคุณมากครับสุดยอด
ขอบคุณมาก
เอาอีกอันนี้อีกตัวหนึ่งครับนี่
เตลเตลเป็นชุด
อันนี้เป็นกางเกงครับนี่อาจจะเป็นของชมพู่หรือเปล่านะน่าจะไซส์ชมพู่นะ
ไทยหนูแน่นอนเสร็จ
ชมพู่ขอบคุณก่อน อันดับสุดท้ายครับเป็น ดูจาก ปกเสื้อน่าจะมาจากไชน่าเหมือนกันครับโอ้สงสัยพี่เขาไปท่องเที่ยวประเทศจีนมาหรือเปล่า
โอ้
นี่นะ
สวยมาก
นี่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เป็นเสื้อครับเสื้อแดงครับโอ้ สงสัยของชมพู่ได้เลยลองเทียบดูสิ สุดยอดครับ
ของชมพู่แน่นอน
ก็ของฝาก เยอะแยะมากมายเลยครับ
ลองไปใส่ดูไหม
สุดยอดจริงครับ <laughs> เอาเก็บ โอเคก็ขอขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับพี่เจี๊ยบโชคชัยศรีพี่เจี๊ยบทททไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะครับเพราะ <laughs> วันนี้ได้ของฝากสุดยอดเลยนะเต็มไปหมดเลยครับชมพู่ถูกใจมากครับ โอเค
หายึดไปของน้องหมดเลย
<laughs> สำหรับ FC ผมนะครับ เดี๋ยวพูดเรื่องสติกเกอร์ก่อน เจ้าตัวสติกเกอร์ลายเก่าครับสวยงามสีสันสวยงามแล้วผมก็มีสติกเกอร์รุ่นใหม่มาด้วยนะครับ
รุ่นใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม
รุ่นใหม่นะครับ ทำมาเกือบ100ใบนะครับก็ จะแจกครับตอบแทนให้ FC ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ก็เอาไปเลยนะครับ10แผ่นกันแล้วกันนะครับแล้วก็ กติกาง่ายๆบอกว่า ดูมา ไปคอมเมนต์ในเพจว่า อยากได้สติกเกอร์แล้วก็ตามมาจากคลิปไหนนะครับคลิปเนี้ยคลิปแกะของขวัญจากพี่
เจี๊ยบ
FC จากโชคชัยศรีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแจกไปให้นะครับ10รางวัลครับผม10รางวัลส่งถึงบ้านเลยครับฟรีๆครับ
กี่แผ่น
10แผ่นไง
10 แผ่น
10แผ่นก็10รางวัลไง
อ๋อ
เข้าใจไหม เรามาเป็นครอบครัวผีสิงกันเถอะครับ